อาถรรพ์สิ่งลี้ลับป่าเขาใหญ่ผีบังตาคนหายไร้วี่แวว ทั้งรอดออกมาดับสูญ เรื่องราวความอาถรรพ์ป่าเขาใหญ่ เป็นที่โจทย์ขานมาตลอดถึงสิ่งลี้ลับปาฏิหาริย์เหนือธรรมชาติ เพราะมีหลายชีวิตได้เข้าไปในป่ารกทึบ ไม่มีโอกาสกลับออกมาอีกเลยและล่าสุดหนุ่มวัย 22 นำเหรียญบาทหลังครุฑปี 17 มาทดสอบความขลัง ได้หายตัวไปไร้วี่แววย่างเข้าสู่วันที่ 11 สำหรับป่าผืนใหญ่รกทึบแห่งนี้เดิมเรียกป่าดงพญาเย็นหรือดงพญาไฟ อยู่ในพื้นที่เขาใหญ่ทับลานต่อมาในปี 2505 รัฐบาล ได้ประกาศให้ผืนป่าส่วนหนึ่งของป่าดงพญาเย็นเป็นอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ซึ่งเป็นอุทยานแห่งชาติแห่งแรกของไทย โดยที่ผ่านมาชาวบ้านต่างร่ำลือผืนป่าแห่งนี้มีทั้งสัตว์ร้าย อาถรรพ์จากภูตผีเจ้าป่าเจ้าเขาและโลกต่างมิติ แม้หลายคนไม่เชื่อแต่อย่าลบหลู่เด็ดขาดและไม่ใช่เฉพาะป่าเขาใหญ่ เชื่อกันว่าทุกผืนป่าลำเนาไพรมีบางเรื่องที่วิทยาศาสตร์พิสูจน์ไม่ได้ ย้อนไปในอดีตช่วงเทศกาลสงกรานต์วันที่ 14 เมษายน ปี 2552 เกิดเรื่องอาถรรพ์เหลือเชื่อจนคนคิดต่างๆนานาเป็นการเล่นตลกของภูตผีป่า เจ้าที่เจ้าทางทำให้เกิดผีบังตาเมื่อน้องเอ็กซ์เด็กหญิงณชาโป่งสันเทียวัย 7 ปีนะ ขณะนั้นไปเที่ยวป่าเขาใหญ่กับครอบครัวและญาติรวม 15 คน ไปเล่นน้ำตกกรองแก้วเมื่อถึงเวลากลับทุกคนไม่เห็นน้องเอ๊บริเวณจุดเล่นน้ำ จึงประสานเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ กระจายกำลังช่วยค้นหาทุกซอกทุกมุมกระทั่งเวลาค่ำ ไม่พบตัวและร่องรอยน้องเอ๊แต่อย่างใด จนครอบครัวเกือบหมดหวังต้องไปกราบไหว้เจ้าพ่อเขาใหญ่ให้ช่วยคุ้มครองน้องเอ๊ จนเวลาล่วงเลยไปกว่า 3 วันก็ยังไม่พบเจอตัว ทางพ่อแม่ต้องพึ่งไสยศาสตร์ นิมนต์พระสงฆ์มาทำพิธีเปิดป่าขอขมาเจ้าป่าเจ้า แม้ความหวังแทบจะเลือนลางลงแต่จู่ๆวันที่ 17 เมษายน เจ้าหน้าที่ได้พบน้องเอ๊นอนสลบอยู่บนโขดหินใกล้กับที่ลงเล่นน้ำในสภาพอิดโรยตามลำตัวมีทากและเห็บก่อดูดกินเลือดเต็มไปหมด เมื่อน้องเอ๊ถูกส่งตัวรักษาโรงพยาบาลมีอาการดีขึ้นได้เล่าว่า ไม่ได้ไปไหนยังคงนั่งอยู่บนโขดหินที่เดิมเพื่อรอพ่อแม่ จนวันเวลาผ่านไปจากมืดค่ำถึงเช้าได้เห็นผู้คนมาเที่ยวน้ำตกจำนวนมาก แต่ทุกคนกลับมองไม่เห็นน้องเอที่พยายามร้องขอความช่วยเหลือ หรือเป็นเพราะผีบังตานาน 4 วันจนมีคนมาพบตัวยังจุดเดิมที่ลงเล่นน้ำ ทำเอาหลายคนขนหัวลุกกับเรื่องลี้ลับ นอกจากนี้ยังมีกรณีเครื่องฝึกบินเซสนา 172 หายไปพร้อมนักบิน 2 คน โดยคนหนึ่งเป็นครูฝึกและอีกคนเป็นนักบินฝึกหัด ได้หายสาบสูญในป่าเขาใหญ่เมื่อวันที่ 9 สิงหาคม ปี 2550 หลังจากเครื่องออกบินจากสนามบินเหล็ก ตำบลกลางดง อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมาได้ประมาณ 40 นาทีมุ่งหน้าสนามบินดอนเมือง และขาดการติดต่อหายไปจากจอเรดาร์ช่วงรอยต่อจังหวัดนครราชสีมา นครนายก เจ้าหน้าที่ระดมค้นหาต่อเนื่องกลับไม่พบร่องรอย แม้ทางครอบครัวประสานหลายหน่วยงานใช้ความพยายามทุกวิถี ทั้งบนบกและทางอากาศออกค้นหาทุกตารางนิ้ว แต่ต้องประสบกับความล้มเหลวไร้วี่แววจนเวลาผ่านไป 5 ปี ได้พบซากเครื่องบินในที่สุด เรื่องไม่เชื่ออย่าลบหลู่ยังมีอีกเมื่อมีครั้งหนึ่งทีมนิตยสารแนวสยิว เกิดไอเดียพิเรนนำนางแบบสาวขึ้นไปเปลือยกายเล่นว่าวถ่ายภาพบนลานสนามกอล์ฟและบริเวณน้ำตกผักน้อยไม้ เมื่อถึงเวลากลับรถที่ขับกันมาปรากฏว่าคันส่งปีกนกข้างซ้ายเกิดหักฉับพลัน จนรถพุ่งชนผนังหินฝั่งซ้ายมือส่วนฝั่งขวามือเป็นเหวลึก โชคดีไม่มีใครเป็นอะไรต้องเรียกรถมาลากจูง เมื่อเกือบถึงศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่ได้ประสบเหตุไฟป่าลุกพืบเปลวเพลิงลุกลามคร่อมถนนรถทุกชนิดไม่สามารถสัญจรไปมาได้ และเมื่อเจ้าหน้าที่ในอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่มาช่วยเหลือ และรู้ถึงไอเดียพิเรนที่ไม่ควรทำถึงกับสะอึก พร้อมแนะนำให้ขอขมาเจ้าพ่อเขาใหญ่ ไม่นานไฟป่าได้ดับลงอย่างน่าอัศจรรย์ ขณะที่เจ้าคุณพระยาดิลกหรือพระอาจารย์แดงเจ้าอาวาสวัดมกุฏคีรีวัน เขาใหญ่ กล่าวว่า ป่าเขาใหญ่แห่งนี้รวมถึงป่าอื่นๆ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทำอะไรต้องขออนุญาตทุกครั้งเหมือนไปลามาไหว้ เพราะอาจจะเจอกับเรื่องราวอาถรรพ์หรือใครบนบานกับเจ้าพ่อเขาใหญ่ก็ต้องปฏิบัติตาม ที่สำคัญการเข้าป่าต้องมีสติ หากไม่มีสติไปไหนก็จะหลงป่าเหมือนเจอเมืองลับแลออกไปไม่ได้ เมื่อถึงเวลาจะออกมาได้เองหรือไม่ก็ตายอยู่ในนั้นไม่มีใครเจอ เรื่องลี้ลับมีให้เห็นทุกที่เพราะมีเจ้าพ่อเจ้าแม่ตามความเชื่อ ที่ผ่านมามีหลายคนหลงป่าบางคนอ้างว่ามีอะไรบดบัง เหมือนมีอาการติดสุราเรื้อรังก็ว่ากันไปเหมือนนอนฝัน หากมีสติไม่ตื่นตระหนกนึกถึงพระคุณพระสงฆ์คุณพ่อแม่สามารถเอาตัวรอดได้ โดยขณะหลงป่าต้องพยายามหาแหล่งน้ำใช้น้ำกินประทังชีวิตและเดินไปตามลำน้ำเพราะน้ำไหลจากที่สูงมายังที่ต่ำไปยังชุมชน ที่ผ่านมาเคยมีเจ้าหน้าที่ป่าไม้หลงป่าก็เคยใช้วิธีนี้ใช้เวลา 4-5 วัน จนรอดออกมาได้เองหรือบางคน 9-10 วันสามารถออกมา ทั้งผู้ใหญ่เด็กบางคนตอนหลงในป่าอ้างเห็นลิง ซึ่งยอมรับเรื่องผีบังตามีจริงอยู่ที่วิบากกรรมของแต่ละคนหรือเคยทำอะไร หรือบนบานศาลกล่าวไว้และไม่ทำบางคนหาไม่เจอกระทั่งวันนี้จนเรื่องเงียบไป พร้อมเตือนว่าพวกที่ชอบลองของอย่าอวดเก่ง เพราะเรื่องอาถรรพ์ปาฏิหาริย์มีจริงไม่ใช่เฉพาะพวกโยมบางคนที่ชอบลองของ ยังมีประทีปศีลไม่บริสุทธิ์เข้าไปในป่าเพื่อลองดีกับเจ้าป่าเจ้าเขา จนเอาตัวไม่รอดหลายคนต้องมีสมาธิแผ่เมตตาให้มากๆ ส่วนเรื่องเสือสมิงในป่าเขาใหญ่นั้น ไม่มีจริงทุกอย่างอยู่ที่ใจคน หากมองว่ามีเสือสมิงก็อยู่ที่ใจคน แต่สุดท้ายขอย้ำว่าอย่าประมาทอย่าอวดดีอย่าอวดเก่ง ความเป็นมาของเขาใหญ่ในอดีตคือดงพญาไฟป่าในตำนาน ดินแดนป่าดงดิบรกชัฏที่เต็มไปด้วยสัตว์ดุร้ายพอยันอันตราย และเรื่องราวอาถรรพ์ลี้ลับจากภูตผีวิญญาณเจ้าป่าเจ้าเขา ซึ่งมีเรื่องเล่าขานว่ามีคนเคยเจอเสือสมิงผีขโมดโป่งข้าง และภูตผีอีกหลายสายพันธุ์ในผืนป่าดงดิบแห่งนี้ ดงพญาไฟเปลี่ยนผ่านมาสู่ของการพัฒนามีตัดถนนพาดผ่าน พร้อมกับการเปลี่ยนชื่อแก้เคล็ดเป็นดงพญาเย็น จากนั้นก็ได้กลายเป็นอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ที่ปัจจุบันเป็นส่วนสำคัญของมรดกโลกดงพญาเย็นเขาใหญ่ เขาใหญ่วันนี้แม้จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมอันดับต้นๆของเมืองไทยแต่ที่นี่ก็ยังมีเรื่องราวอาถรรพ์ลี้ลับปรากฏเป็นข่าวอยู่บ่อยครั้ง ถึงขนาดมีคนนำทั้งเรื่องจริงเรื่องแต่งไปเขียนเป็นหนังสือพ็อกเก็ตบุ๊กขาย ดังเช่นเรื่องผีพรางตาหรือผีบังตา ซึ่งปรากฏเป็นข่าวดังครึกโครมเมื่อไม่นานมานี้ว่ามีเด็กหลงป่าที่เขาใหญ่ ที่แม้จะมีคนออกระดมตามหากันมากมายแบบแทบพลิกแผ่นดินก็หาไม่เจอ ทั้งๆที่เธอนั่งอยู่ตรงจุดนั้น และได้ตะโกนร้องเรียกผู้ค้นหาที่เดินผ่านไปมา ซึ่งเธอมองเห็นเขาเหล่านั้นชัดเจน แต่ว่ากลับไม่มีใครเห็นใครเห็นหรือได้ยินเธอเลย จากคำบอกเล่าของเด็ก จนกระทั่งมีการทำพิธีขอขมาเจ้าป่าเจ้าเขา ถึงได้พบเจอเด็กคนนี้อยู่ในสถานที่ที่เคยค้นหา เดินผ่านไปผ่านมาหลายรอบแบบปาฏิหาริย์สำหรับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เชื่อว่าเป็นเจ้าที่ปกปักรักษาเขาใหญ่ และผู้ผ่านไปมารวมถึงนักท่องเที่ยวที่มาดีมีจิตกุศลก็คือศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่ หรือที่เดิมคือศาลปลัดจาง ที่สร้างขึ้นเพื่อรำลึกสดุดีในวีรกรรมความกล้าหาญของปลัดจาง หรือนายจาง นิสัยสัตว์ผู้ปราบโจรบนเขาใหญ่ได้สำเร็จเมื่อกว่า 70 ปีก่อน จนเป็นที่เคารพรักของชาวบ้านในบริเวณนั้น เจ้าพ่อเขาใหญ่ปัจจุบันย้ายมาจากศาลปลัดจางฝั่งนครนายก ตั้งอยู่บริเวณด่านเก็บค่าธรรมเนียม ฝั่งปากช่องจังหวัดนครราชสีมา ทางขึ้นอุทยานเขาใหญ่ ซึ่งนักท่องเที่ยวและผู้ผ่านทางนิยมแวะสักการะเพื่อความเป็นสิริมงคล หรือบางคนก็มาบนบานศาลกล่าวขอพรให้ประสบในสิ่งที่หวัง จากกำลังใจของท่านที่เข้ามาติดตามและชมรายการของเรา ทางเราจะนำรายการดีๆมานำเสนอท่านโอกาสหน้าพบกันใหม่ ขอบคุณมากครับ